นี่ครับ เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากครับอาจารย์เต้ย
ครับ
น้องเป็นคนอุดร บ้านอยู่อะไรนะบางสามหมอ ห่างจากบ้านอาจารย์เต้ยเท่าไหร่
ไม่กี่โลไม่ถึง10 โล
ไม่ถึง10 กิโลด้วย
ใช่แต่จะเป็นบ้านยาย
เออ
บ้านที่เต้ยไปอยู่ตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าโตมาเต้ยขึ้นมาอยู่ขอนแก่น
เออ คืออาจารย์เต้ยเนี่ยก็ ไม่มีครูสอนใช่ไหมตีกลอง
ไม่ เหมือนตอน เริ่มแรกเลยแบบเหมือนเอาแบบไอ้พวก ไอ้ถังเสีย
เออ
มาประกอบกันแล้วก็ตีเอา
เออตอนเด็ก
แล้วพ่อคิดว่าน่าจะตีเป็นพ่อค่อยซื้อกลองให้
ๆอืม
แล้วทีนี้ตอนมาเรียนมัธยมก็ ถ้าว่าโน้ตก็ เหมือนครูเขาสอนอยู่แต่
เออ
เขาไปสอนทางเครื่องเป่ามากกว่า
เออเขา
เขาไม่ได้สอนเรา
สอนตีไม่ได้สอนตีอะไรเลย
เราก็เลยแบบ เอาอาศัยครูภาครักจำเอาไป
เออ
ดูเขาก่อน มันอยู่นี่ค่อยมาถาม กับไออาจารย์จิมอาจารย์เปียกอาจารย์หวัง อาจารย์ใจก็ถามทุกคนเลย
ถามว่า
ถามโน้ตนี่แหละมันเป็นยังไงตัวนี้เล่นยังไงยังไงยังไง
ก็คือมาอยู่สาวน้อยตีเป็นอย่างเดียว
ใช่ตีเป็นอย่างเดียวไม่มีพื้นฐานจริง
แล้วทำไมบอสเขาถึงรับล่ะตอนแรก
ๆตอนนั้น ไม่รู้คุณเชื่อหรอ
ฮะ อะไรนะพูดดังๆหน่อยก็ได้
สงสัยหน้าตาดีเออ
เออ
น่าจะขายได้
ผมว่าไอ้ตอนนั้นไอ้ผมทองไอ้คนมีหนวดน่ะมันไม่หน้าตาดีตรงไหนวะผมว่าเหมือนเลยนะ
เหมือนอะไร
เหมือน <laughs> เอาคืออาจารย์เต้คือว่าเรียนทาง YouTube ดูทาง YouTube
ใช่
เนาะแล้วก็ครูพักรักจำแล้วก็มี
พอเราจะ
ครูที่ดีมี เพื่อนพี่พ่อร่วมงานที่ดีที่อาจารย์เป็นนักดนตรี
ที่เราถามแล้วเขาให้คำตอบได้
อืมแล้วเนี่ยดูดิโอ้ยดูภาพเนี่ยภาพ เห็นไหมเห็นแล้วรู้สึกไง
อือฮึ ครับ ที่เสียยายตั้งแต่ ตอนเต้ยกำลังแบบเหมือนจะออกไปทำงานเพิ่งเสียยายด้วยเอ้ยเสียย่า
อ๋อ เสียยา
ใช่
ย่าเลี้ยงเต้มา
ย่าก็เลี้ยงย่าเป็นคนที่ไม่ห้ามอะไรเลยแต่ยิ่งเป็นเรื่องแบบการแสดงพวกร้องรำ
อืม อืม
แต่ก่อนย่าเป็นคนสอนเต้ยรำ
ลำคือลำหมอลำ
ใช่เป็นหมอลำเพราะแต่ก่อนเต้ยเป็นหมอลำไง
อืม
แล้วทีนี้ ย่าแกมาเสียก็ช่วงนั้นก็เสียกำลังใจไปเลยเหมือนแบบตัวเองก็ ออกจากโรงเรียนเลย
อืม คือ
ช่วงประมาณม.6 เต้ยเรียนไม่จบนะ
เรียนไม่จบด้วย
เรียนไม่จบ
จบมต้น
จบ อีกอีก3 เดือนจะจบม.6 ออกมาก่อน มันไม่ไหว
อืม อืม
สภาพจิตใจ แล้วอีกอย่างเราแบบ เราอยากทำงานมากกว่าแล้ว
อืม
เราไม่อยากไปอยู่ตรงนั้น
อืม คือแว็บแรกเนาะเมื่อเช้าที่พี่โทรหาเต้ยเนาะก็พี่ก็ไม่รู้หรอกพอดีแอดมินปุ๊บปั๊บเขาเล่าให้ฟังแล้วก็ปอเขาสัมภาษณ์กันพอพี่ก็ได้ถ่ายคลิปเนาะโอ้มันยิ่งกว่าละครอีกอะชีวิตยิ่งกว่าละครอะคือ
ฟังเมื่อกี้แบบ คือมันทำไมเหมือนเต้ยตอนเด็กๆอารมณ์เดียวกันเลยเหมือนเต้ยตอนเด็ก
เออ เออ เนี่ยพอยุทธก็ให้กำลังใจเนาะพอยุทธก็รักสงสารเนาะรักน้องเนาะ
นี่เขาเอ็นดูเด็กทุกคน
เออ ยิ่งเด็กมีความสามารถนะ อืม อะไรนะผัดไทยห่อเท่าไหร่นะ เอาสองห่อกินปะ
ไม่
เอาปะ
ไม่รู้ยังไม่หิวเลย
เอาห่อหนึ่ง
กินขนมมา
หิวข้าวไม่ใช่อะไร
ขนมจีบไส้หมูมีผัดไทยครับ
เอ๊ะห่อเท่าไหร่
60 บาทครับ
เอาห่อนี่อ๋อ10 บาท เอากินแค่นี้แหละเอาห่อเดียวกินให้หมด
รับขนมจีบไหมครับ
ไม่ละครับเรากินแค่นี้แหละครับ กินน้อยกินน้อย แต่แล้วผัดไทยห่อ10อร่อยไหมเนี่ย
อร่อยครับ ชอบขนมจีบแยกพริกแยก
เอาขนมจีบอะขนมจีบเท่าไหร่
ขนมจีบชิ้นละ20ครับ
เอามาเลย วางไว้เลยครับ
ของ
แล้วถ้าไม่อร่อยคืนนะ
ได้ครับ ครับ
เดี๋ยวชิมก่อนอย่าเพิ่งไป
แยกพริกแยกถั่ว แยกพริกแยกถั่วให้ครับ
อ๋อเดี๋ยวพี่จะให้ ถ้าอร่อยเดี๋ยวซื้อเพิ่ม
ผม
ดูซิอร่อยไหมอ๋อมันเป็นสูตรสำเร็จเนาะ
เราทำเองครับส่วนคนทำเองทุกวัน
มาเลยเอามาเลยเอามาอีกห่อหนึ่งจะได้พอครบ จะได้ไม่ต้องถอน เอามาเลยอีกห่อหนึ่ง อืม เนี่ยพ่อยุทธสอนตลอดเลย พ่อยุทธสงสารรักเด็กคนนี้เนาะถูกชะตาเนาะรอดูฝีมือเนาะ อันนี้เต้ยยังไม่เห็นแล้วเต้ยคิดว่ายังไงฝีมือน้อง
ถ้าน้องเขามั่นใจเขาดี
อืม
เป็นผลดีต่อน้องเขา ต้องมั่นใจก่อนคนเราก็
อืม
ถ้าไม่มั่นใจเขาไม่กล้ามา
อืม
เขาต้องมั่นใจ
ต้องมั่นใจ
กับอีกรูปแบบนึงคือมั่นใจแบบมั่นเกิน ถ้ามั่นเกินก็แบบมาถึง ตรงนี้แล้ว มันประมาทมันเลยพลาดก็หลายคนที่มา
อืม อืม
แบบว่าเหมือนโกหกว่าอยาก ได้โน้ตได้อะไรแต่
อืมอืม น้องคนนี้เหมือนไอ้เต๋าจำได้ละไอ้เต๋าบอกว่ามันตีตั้งแต่มต้น เนาะ เออ story คล้ายๆกันเต๋าก็เป็นเด็กที่รักชอบตีกลองเรียนเองอ่ะเออครูพักรักจำเหมือนเดิมอ่ะเต๋าอ่ะ เหมือนเต๋าเลย
แต่เราเพิ่งจะได้โน้ตไง
นะ อืม
เราเพิ่งจะได้โน้ตไม
อืม่
กี่ไม่ถึงปี ที่จะได้
ใช่ใช่
มันนี่แหละมันอยู่ที่ความไวของแต่ละคน
อืม คิดถึงเตาเลย
พรุ่งนี้เอางี้ไหมพรุ่งนี้บอกไปรับมันเลย
มันมาพรุ่งนี้
ไม่ไปรับมันเลย
เอา
มันจะมาตอนเย็นไงมันจะมาตอนค่ำ
เออใช่ใช่ไม่ใช่พี่ก็ถามมันอยู่
ๆแวะรับเลย
แป๊บหนึ่งนะ
ไปแวะรับเลยดีกว่า
เดี๋ยวโทรหาอาจารย์เต๋าเลยนะฮะ อาจารย์เต๋าครับ นี่ฮะ น้องชอบตีกลองตั้งแต่เหมือนคุณเลยฮะนี่เอาวัน นี้นะอาจารย์เต๋าไม่สบายอาจารย์ เต๋าไปทำ ไม่สบาย เอาให้กำลังใจน้องหน่อยเร็ว สู้ๆ ไม่สบายไม่สบายอาจารย์เต๋า เขาขาดงานครับ เขาขาดงานขี้
เออ
ลาลา
เกียจ ขี้เกียจครับขี้เกียจพ่อ
ป้ากับล่าว่าไป
อ๋อ
พอดีละน้องออมมาซอยมื้อนี้
เหมือนเต่าเลยเต่าก็ตีกลองตั้งแต่อายุ 12 13
เดี๋ยวเบิ่งกันเดี๋ยวผมว่าแหละแล้วจะกินข้าวไป
นี่ยายนี่ยายยายยายครับ
หนาวบ่
ยาย
ดีครับ
เต่าก็อยู่กับยายเนี่ยนี่ย่า
แหละ
อืม
สวัสดีครับกินข้าวไปลูก
เอามีอะไรเคลียร์กันไหมเอาเคลียร์กันเลย
ถ้าพออยู่กับบอสมันมาแหละ
มื้อกูจะไปจอดรับ จบเลย
ทุกอย่างทุกอย่างครับผมเบิดแหละ
มื้อกูไปจอดรับจบเลยขึ้นรถไปมันคอย
เอาแหละเขาจะมาท่านหยังเขาจะมาท่านรู้
มึงจะไปไหนมื้อน่ะ
แต่พอมันมามันหน่อยเขาอยู่ด้วยกัน
รับก็ได้ บ่ยาก
เราทำดีที่สุด
เพราะว่าเราออกเที่ยง
เขากับมาด้วยใจเขาเดียวตั้งใจมาเขา
บ่ได้ยินฮอดมันยากงานกูเป็นคนตั้งกองซอย
ครับ แท็กซี่ว่าได้บ่ได้ก็น่าผมว่าแหละบางคนก็ว่ารับแทนบ่ได้รับแทนดอกกระเสียคือแบบเสียซื่อๆทุกอย่างสิขาดอยู่กับบอสโจเพิ่น
บายบาย
อ่าใช่ใช่
เขาก็เห็นผู้ใดมาเขาให้โอกาสเบิด คือเราแบบมีความตั้งใจแล้วเราไม่ใช่คนจ่ายคนไรแต่บางคนบ่เข้าใจบางคนก็ว่าบอตุ้ยออกนอกหนาบ่แม่นอันนี้คือบ่ได้รับอันคือผมบอกเลยว่าอันนี้คือทุกอย่างอยู่กับบอสนะทุกอย่างคือเราไม่ได้รับ
บายบาย
แต่เราก็มนุษย์ด้วยกันอ่ะเขามาด้วยใจเราก็ สุดยอดแล้วเนาะ จริงๆนะออสจริงๆพี่พูด
จะไอพูดไม่ได้ไอ
จ้า I love you เห รอ
I love you
ไหนพวกแหละอดนั่นแหละสู้เอาทำเบิ้งนะแล้วพอขึ้นว่างไหนขาอายขึ้นว่างไหน
อะไรนะ จะเอาเต่าไปอยู่อะไรนะ จะเอาเต่าไปอยู่ไหน
สามารถจะเพิ่มตัว ไม่ให้อยู่ด้วยแล้วไป
แต่ถ้าคนละอย่างกันนะ
เออ อ่ะ
เอาที่เนี่ย
แค่นี้นะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเป็นกำลังใจให้กับ
บอกพี่น้อง FC ตรงๆนะว่าอ่านบ่เป็นบ่ล่ะ
คุณย่าแล้วก็น้องนะครับอาจารย์เต้ยก็
พี่น้องฟังดีๆอ่านปิดในพี่น้องมันว่าอ่านบ่
รอ ดูนะครับ
รออัพคลิป
ในยังผมก็บ่ได้ว่า
ไม่ใช่ไปตั้งกอง
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ครับ ผมบ่ได้ว่าออกนอก